สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องขยับปากสำหรับวันนี้จะพาทุกคนไปฟังเรื่องเล่า อาถรรพ์สะพานข้ามแม่น้ำโขง สะพานที่จะเล่าต่อไปนี้ก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ซึ่งเชื่อมกันระหว่างจังหวัดมุกดาหารของไทย และแขวงสะหวันนะเขตของสปป.ลาวนั่นเองค่ะ มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่านานมาแล้ว มีชาวมุกดาหารคนหนึ่งออกมานั่งอยู่นอกระเบียงบ้าน ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เขามองไปยังแม่น้ำโขง เห็นเรือลำเล็กๆลอยอยู่ไม่ไกลจากฝั่งสักเท่าไหร่ ดูแล้วไม่เห็นคนพาย คิดว่าเป็นเรือร้าง ไม่มีเจ้าของ จึงอยากได้มาเป็นของตัวเอง และได้ชวนญาติพายเรือกันออกไปเอา เมื่อเข้าไปใกล้เรือลำนั้น ก็ต้องตกใจอย่างแรง เพราะจู่ๆเรือนั่นก็ขยายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นหลายเท่า จนพวกเขาต้องรีบพายเรือกลับเข้าฝั่งอย่างกระหืดกระหอบเลยทีเดียว ซึ่งต่อมาบริเวณน้ำตรงนี้ ถูกกำหนดให้สร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ในช่วงปี 2536 ถึง 2537 ชาวบ้านก็เริ่มได้ข่าวว่า จะมีโครงการสร้างสะพาน แต่โครงการก็ถูกชะลอไปก่อน เพราะมีเหตุประหลาดเกิดขึ้นหลายอย่าง ชาวบ้านยังเล่าต่ออีกว่า มีตัวอะไรก็ไม่รู้ว่ายทวนกระแสน้ำจากฝั่งลาวมาฝั่งไทย เห็นแต่ส่วนที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมา มองดูคล้ายกับครีบของปลา ตรงบริเวณใกล้กับที่กำลังจะสร้างสะพาน แต่เมื่อชาวบ้านวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆ ก็ปรากฏว่าหายไปแล้ว ข่าวที่ว่าจะสร้างสะพานก็มีมานานแล้ว แต่กว่าจะได้สร้างจริงๆ ก็ในปี 2543 ทางทีมงานได้เริ่มต้นสร้างออฟฟิศก่อน ซึ่งยังไม่ทันได้ใช้งานเลย ก็มีเหตุร้ายเป็นลางไม่ดีเกิดขึ้น คือมีคนไปผูกคอตายในออฟฟิศที่เพิ่งสร้างใหม่ โดยไม่รู้สาเหตุเลย พนักงานที่จะมาใช้ออฟฟิศต่างก็กลัวกันมาก ไม่เป็นอันทำงาน หัวหน้าจึงสั่งให้รื้อถอนออฟฟิศใหม่ซะ แล้วเอาวัสดุ เหล็ก กระเบื้อง ไปบริจาคให้กับวัด แล้วซื้ออุปกรณ์มาสร้างใหม่ แต่ก็สร้างอยู่ตำแหน่งเดิมนั่นแหละ 4-5 เดือนต่อมา ก็มีเหตุร้ายที่สองเกิดขึ้น คือคนงานก่อสร้างที่กำลังสร้างสะพานอยู่นั้น ได้ตกนั่งร้านตาย เหตุร้ายครั้งที่3ก็ตามมา เมื่อคนงานที่ออกไปทำงานสร้างเสาที่กลางน้ำโขง รู้สึกร้อนอยากล้างหน้า เขาได้ก้มลงไปตักน้ำมาล้างหน้า และจังหวะนั้นก็ได้ตกน้ำตายไปอีกคน เหตุการณ์แปลกๆของที่นี่ทำให้คนงานที่เหลือเริ่มเกิดความกลัว และเมื่อการก่อสร้างดำเนินมาถึงเสาเข็มต้นที่ 11 ซึ่งอยู่กลางแม่น้ำโขง มีปัญหาตั้งแต่เริ่มทำการตอกเสาเข็มต้นนี้ เพราะมันผิดปกติไม่เหมือนต้นอื่นๆ ตอกยังไงก็ตอกไม่ลง ใช้สว่านเจาะจนหัวสว่านหัก ก็ยังไม่ได้ วิศวกรจึงไปจ้างนักดำน้ำให้ลงไปดูว่าเป็นเพราะอะไร และเอาหัวเจาะขึ้นมา แต่พอดำลงไป นักดำน้ำก็แทบหยุดหายใจ เมื่อเขาเห็นดวงตาสีแดงเป็นคู่คู่อยู่เต็มใต้น้ำ มีลำตัวสีเขียวยาวลอยอยู่รอบๆบริเวณนั้น และกำลังจ้องมองมาที่เขา ทำให้เขารีบว่ายหนีขึ้นมาอย่างไม่คิดชีวิต พอขึ้นบกได้ ก็ไม่เอาเงินค่าจ้าง รีบเก็บเข้าของกลับบ้านไปเลย แต่วิศวกรญี่ปุ่นก็ไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งนั้น จึงได้สั่งให้เอาปูนเทลงไปที่ตอม่อของเสาต้นนี้เลย เจาะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ซึ่งขณะเทลงไปนั้น ก็ต้องพบกับความประหลาดใจ คือเทปูนลงไปเท่าไหร่ ก็เทไม่เต็มสักที ทำให้เสาต้นนี้ใช้ปูนเป็นจำนวนมากกว่าทุกต้น แต่ในที่สุดก็เทเต็มจนได้ การสร้างสะพานยังคงดำเนินไปเรื่อยๆ ท่ามกลางอุปสรรคและเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น จนกระทั่งถึงวันวิสาขบูชา ปีพ.ศ. 2548 ยามที่เฝ้าไซต์ก่อสร้าง เขาได้ฝันว่ามีคนใส่ชุดขาวมาบอกว่า ในวันพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษา ให้ยามช่วยไปบอกหัวหน้าด้วยว่าขอให้หยุดงานก่อน1 วัน เพราะพวกเขาจะอธิษฐานเข้าพรรษากัน ซึ่งวิศวกรญี่ปุ่นไม่ยอมหยุดตามที่ขอ เพราะเห็นเป็นเรื่องไร้สาระ และในวันที่ 22 กรกฎาคม 2548 วันเข้าพรรษานี่เอง วิศวกรชาวญี่ปุ่น 3 คน ได้ลงเรือไปดูการวางคานของสะพานด้วยตัวเอง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยลองนั่งเรือออกไปดูเลยสักครั้ง และในเวลานั้นเอง คนงานก็กำลังจะใช้เครนยกแท่นปูนขึ้น เพื่อไปวางบนหัวเสาต้นที่ 11 ต้นที่มีปัญหามากที่สุด ขณะที่คนงานกดสวิตช์เครนก็ได้ยกแท่นปูนขึ้นไป แต่ยังไม่ทันได้วางถึงหัวเสา เครนก็หักพังออกเป็น3ส่วน คานยกแท่นปูนและสลิงได้เหวี่ยงตัดร่างวิศวกรชาวญี่ปุ่นวัย 45 ปี ขาดออกเป็น2ท่อน ตายทันที และเครนที่หักนั้น ก็ตกลงกลางแม่น้ำ กระแทกทับวิศวกรบนเรือ3คน จมน้ำหายสาบสูญ ซึ่งเรื่องนี้ได้กลายเป็นข่าวบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับในช่วงวันเข้าพรรษา 22-23 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2548 ตามข่าวได้รายงานว่า เหตุการณ์ครั้งนี้มีคนจมน้ำหายสาบสูญทั้งหมด 8 คน เป็นวิศวกรชาวญี่ปุ่น 3 คน เป็นชาวฟิลิปปินส์ 1 คน และคนงานไทยอีก 4 คน นอกนั้นบาดเจ็บเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอีก 7 คน ซึ่งหลังจากนั้นบริษัทผู้รับเหมาทุกบริษัทที่เข้ารับงานสร้างสะพาน พากันหยุดงานเพื่อทำบุญ จากเหตุการณ์อาถรรพ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มมีการสร้างสะพานแห่งนี้นั้น ได้สังเวยชีวิตคนงานที่นี่ไปทั้งหมด 17 ชีวิตแล้ว จึงทำให้คนงานที่เป็นคนไทยอีสานและคนงานลาว พากันหยุดงานไม่ยอมสร้างสะพานต่อ เพราะกลัวตาย เหลือก็แต่คนงานชาวต่างชาติ และคนที่ไม่เชื่อก็ยังทำการก่อสร้าง ทำให้การก่อสร้างยังพอขับเคลื่อนไปได้ นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านร่ำลืออีกว่า ในช่วงแรกที่มีการก่อสร้างสะพาน องค์พญานาคได้เข้าทรงเด็ก5 ขวบ และบอกว่าไม่ให้สร้างสะพานบริเวณนี้ เพราะเป็นถ้ำของพญานาค การสร้างสะพานจะอยู่เหนือน้ำ ซึ่งถือว่าเป็นการลบหลู่ท่านอย่างมาก ถ้าไม่เชื่อและสร้างต่อจะมีคนเสียชีวิตมากมาย ทำให้ชาวบ้านบางกลุ่มได้ไปหาเจ้าหน้าที่อากรจังหวัด ซึ่งท่านก็ได้ไปหาร่างทรง ร่างทรงบอกว่าให้ตั้งศาลพญานาคใกล้บริเวณที่ก่อสร้าง เพื่อจะได้อัญเชิญพญานาคขึ้นมา เนื่องจากในบริเวณนั้นเป็นถ้ำพญานาค ผู้ปกปักรักษาและดูแลลูกหลานชาวริมน้ำโขงมาช้านาน หากตั้งศาลแล้วก็จะได้ทำการสร้างสะพานต่อได้ นับแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ทีมงานทั้งหมดหยุดการก่อสร้างทันที เพราะกลัวอาถรรพ์ที่เกิดขึ้น จนกระทั่งได้มีการทำพิธี ตั้งศาลพญานาค และสร้างเสาพญานาคขึ้น เพื่ออัญเชิญองค์พญานาคมาสถิต หลังจากนั้นไม่นาน เหตุการณ์ต่างๆจึงเงียบสงบ ทำให้การก่อสร้างสะพานแห่งนี้สำเร็จด้วยดี จนปัจจุบัน สถานที่แห่งนี้กลายเป็นที่ท่องเที่ยว และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ระหว่างจังหวัดมุกดาหารและแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาว เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องเล่าอาถรรพ์สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2 ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องขยับปากด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ